มาดามโบแมนพายเป็นย่างจริงตองทุ่มเงินอัดซีดให้ทีมซาตลาวถือว่าเป็นกระแสที่ห้อนแหงในช่วงเวลาที่ผ่านมาทีมาดามโบพิจิกาบุญกว้างได้ให้เงินอัดซีดทีมซาตลาว์มุนอายุบ์บกเกิน3 0 0มปีจำนวน40ล้านกีบพร้พอมทางระดมพักส่วนอื่นๆอีกลายกว่า1 0 0ล้านกีบหลังจากที่ไปแข่งขันบันเตะซิงแซมแห่งสัตว์อาเซียนที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งสามารถควาอันดับที่สามห่วมกับประเทศติ์เลสเตและในวิดีโอนี้จะมาทำความ้จักกับมาดามโบผู้ที่มีสายาว่าเป็นมาดามแป้งแห่งเมืองลาวว่าเป็นยั่งจริงองทุ่มเงินอัดเีนด,ดังกล่าวสำหรับมาดามโบนั้นเป็นลูกเครื่องระว่างลาวไทยโดยจุดเริ่มต้นก่อนที่จะเป็นทีูจักทางฝั่งลาวและไทยนั้นก็เพราะมาดามโบเคยเป็นเน็ตไอดอลมาก,ก่อนมาดามโบเป็นคนที่หมักหักกีฬาบันเต โดยเสียทีมลิเวอร์พูลตอนอย่างน้อยก็ยังเคยเป็นนักกีฬาบาันเตะยิงอีกด้วยก่อนที่จะพันตัวเองเข้ามาในวงการบันเตะลาวเพื่อวางยากสวยพัฒนาวงการบันเตะลาวให้มีความก้าวหน้าขึ้นโดยทําอิดได้เข้ามาเฮดหน้าที่เป็นฝ่ายประสรานง,งานของทีม BKFC ก่อนจะได้มีโอกาสเป็นประธานสโมสรเวียงจันยูไนเต็ดและเป็นเมงยิ่งลาวคนทําอิดในประวัติศาสตร์ที่ก้าวขึ้นมาหับตําแหน่งประธานสโมสรบันเตะ โดยการที่เป็นคนงามและมีใจหักหมักกีฬาบาันเต้สือสังคมออนไลน์จึงได้เออ่นว่ามาดามโบซึ่งเปรียบเสมือนมาดามแป้งของประเทศไทยโดยในตอนนี้มาดามโบพิจิกาบุญกว้างบไดเ้เฮตน้าที่เป็นประธานสมมตซ้อนเวียงจันท์อยู่ในเต็ดแล้วซึ่งได้ลาออกในช่วงปี2018ที่ซาผ่านบันเตนแห่งซาลาวสร้างแบนด์เป็นเวลา90วันย้อนสาเหตุที่ไปไล่สดทางเข้าซาผ่านบันเตนแห่งซาลาว จึงเฮดให้มาดามโบตัดสินใจลาออกโดยเฮดเวียกในเบื้องล่างในการเป็นเจ้าของทีมเท่านั้นและปัจจุบันแมนได้ห้าบ,บทบาทเป็นฝ,ฝ,ฝ่ายกิจกรรมและฝ่ายการตลาดให้ซาพันเพาะกายแห่งซาดลาวนอกจากนั้นยังเฮดหน้าที่เป็นการตลาดของบริษัทผลิตโฆษณาในประเทศลาวและยังเปิดบริษัทอาังหาริมทรัพย์อีกด้วยการที่กลับมาเคลื่อนไหวในวงการกีฬาบันเตนในครั้งนี้เฮดให้มีหลายคนให้ความสนใจ ซื้อทางในลาวและประเทศเพื่อนบ้านต่างก็เอาไปเพยแพร่เห็นให้แฟนบานสาวลาวซึ่นส่งความมีน้ำใจของมาดามโบที่ทางงามทางเก่งและมีน้ำใจโดยตอนสมัยที่มาดามโบเป็นประธานสมสร้อนเวียงจันทร์อยู่ในเตดนั้นมาดามโบเคยให้โอกาสเด็กหน่อยบานออคนหนึ่งจากแขวงสละวันที่ซื่อว่าคำป่านที่ได้โชว์สกิลการเดบานลงในแพลตฟอร์มทิกต o อกหลังจากที่มาดามโบได้เห็นก็ประทับใจและเห็นได้ถึงความตั้งใจ จึงได้สนับสนุนและให้ทุนขึ้นมาฝึกซ้อมยูทีสมซอนเวียงจัน์ยูไนเตดก่อนที่จะได้หับโอกาสไปห่วมคล้ายฝึกซ้อมของสมซอนไบเออร์มิวนิกที่ประเทศสิงคโปร์และทีสนามอาริอันอารีนาประเทศเยอรมันซึ่งปัจจุบันคัมปานก็ได้ติดทีมชาติลาวยู17และกำลังฝึกซ้อมเพื่อก้าวขึ้นสู่นักกีฬาบันเตะเมอาอาชซีพก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องราวของมาดามโบ ว่างว่ามาดามโบจะกลับมาช่วยพัฒนาวงการกลาบันเตของเราอีกครั้งทุกคนเอาใจช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอย่างนั้นก็อย่าลืมกดติดตาม่องกรรมการ